รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อส่งเสริมทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนโรงเรียนบ้านสม็อง โดยใช้รูปแบบ Sorndee Model โรงเรียนบ้านสม็อง ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการใช้สื่อเทคโนโลยี มาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทางโรงเรียนได้ปรับห้องเรียนเป็นห้องเรียนออนไลน์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนบ้านสม็อง โดยใช้รูปแบบ Sorndee Model ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมการบูรณาการทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน 2. เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร กระบวนการพัฒนานวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรม เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผสมผสานองค์ความรู้ กับนวัตกรรมการเรียนรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัย วิธีการดำเนินงาน 1. ขั้นวางแผน Plan ประชุมวางแผน วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน สภาพปัญหา และปัจจัยที่มีต่อการจัดการเรียนการสอน และการเรียนรู้ของนักเรียน กำหนดจุดประสงค์ เป้าหมาย กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ระยะเวลา งบประมาณ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 2. ขั้นดำเนินการ Do ดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนบ้านสม็อง โดยใช้รูปแบบ Sorndee Model ดังนี้ S. Situation at current สถานการณ์ปัจจุบันที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ตามปกติ จึงมีการปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้เรียน O. Orientation การกำหนดเป้าหมายการจัดการเรียนการสอน โดยผู้สอนวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัด และการบูรณาการกลุ่มสาระที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ เพื่อลดภาระงานของผู้เรียน สามารถวัดผลประเมินผลตามตัวชี้วัด และตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด R. Reform of Teaching การปฏิรูปการสอน การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในยุคปัจจุบัน ครูผู้สอนต้องมีวิธีการและรูปแบบการสอนใหม่ๆ เพื่อการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และได้ใช้กระบวนการคิดในสิ่งที่ปฏิบัติ หรือที่เรียกว่า active learning จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์ บูรณาการทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน N. New Method of Teaching วิธีการสอนแบบใหม่ การเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โรคไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งแพร่ระบาดในปัจจุบัน ทางโรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเหมาะกับผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการสอนดังต่อไปนี้ ระยะที่ 1 จัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ระยะที่ 2 จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Air ระยะที่ 3 จัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ จากการจัดการเรียนการสอนพบว่า การสอนแบบออนไลน์ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผสมผสานองค์ความรู้กับนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีการโต้ตอบ และมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนและนักเรียน พัฒนาสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ผู้เรียนเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานและตัวชี้วัด D. Development of Teaching การพัฒนาการสอนของครู ครูพัฒนาตนเอง ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาการสอนแบบออนไลน์ ให้มีความหลากหลาย สร้างสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ในการอบรมออนไลน์ ที่หน่วยงานต้นสังกัดต่างๆ จัดขึ้น E. Ethics การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ครูปลูกฝังผู้เรียนในการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ไปกับกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละครั้ง ส่งเสริมผู้เรียนเติบโตและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข E. Effectiveness ประสิทธิผล การสอนออนไลน์สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตามมาตรฐานการศึกษา และบรรลุผลตามเป้าหมายความสำเร็จ การตรวจสอบ Check จัดผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา โดยให้ความสำคัญกับทุกกลุ่มสาระ โดยเฉพาะกลุ่มสาระหลัก มีการตรวจสอบกระบวนการจัดการเรียนรู้ ตรวจสอบการวัดและการประเมินผล และตรวจสอบจุดเด่นจุดด้อยของการจัดการเรียนรู้ การปรับปรุง Action พัฒนาปรับปรุงแก้ไขเสนอแนะ ด้วยการติดตามประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อส่งเสริมทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียน โดยใช้รูปแบบSorndee Model บรรลุผลตามเป้าหมายความสำเร็จ ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อย่างเป็นรูปธรรมดังนี้ 3 RS 1 R Reading อ่านออก ผู้เรียนมีทักษะการอ่านจากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ จากหนังสือบทความและสื่อต่างๆ W Writing เขียนได้ ผู้เรียนมีการบันทึกสรุปผลที่ได้จากการศึกษาเรียนรู้ ก่อให้เกิดทักษะการเขียน A. Arithmetics คิดเลขเป็น ผู้เรียนมีทักษะในการคิดคำนวณ 8 CS Critical Thinking and Problem Solving ผู้เรียนมีทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ มีเหตุมีผล และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ Creativity and Innovation ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการสร้างผลงาน รูปแบบ และวิธีการในการสร้างผลิตภัณฑ์ และนำเสนอได้อย่างน่าสนใจ Cross-cultural Understanding ผู้เรียนมีการรับฟังความคิดของผู้อื่น ยอมรับในความแตกต่างทางสังคมและวัฒนธรรม Communications, Information and Media Literacy ผู้เรียนสามารถแยกแยะข้อเท็จจริงของข้อมูลข่าวสารจากสื่ออินเทอร์เน็ต เลือกใช้ข้อมูลได้อย่างถูกต้องเหมาะสม Computing and ICT Literacy ผู้เรียนมีการเรียนรู้และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการศึกษาค้นคว้า Career and Learning Skills ผู้เรียนเกิดการต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัว Compassion ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดความสำเร็จ 1. ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน 2. การวางแผนการทำงานที่ดี มีการประชุมวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน และปฏิบัติตามแผนงาน มีการกำกับติดตาม และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีสื่อเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกครบครัน ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ประโยชน์ที่เกิดกับนักเรียน คือนักเรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 2. ประโยชน์ที่เกิดกับครูและโรงเรียน คือ ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความสามารถ การจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ โรงเรียนมีวิธีการบริหารจัดการ ด้านการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชน และสถานศึกษาอื่น ๆ 3. ประโยชน์ที่เกิดกับผู้ปกครองและชุมชน คือผู้ปกครองและชุมชน มีความภาคภูมิใจในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของบุตรหลาน ตรงตามความต้องการและบริบทของชุมชน